สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ซานุกข่าน ตอน สู่ปิตุภูมิ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ทีมฟุตบอลศิวนิมิตออกจากสนามฟุตบอลในเวลาก่อนพลบค่ำเล็กน้อย คาดิแลกหุ้มทองคำของท่านมหาราชาซานุกข่าน แล่นตามรถจักรยานยนต์ของตำรวจ ซึ่งมีแล่นตามมาอีกหลายคัน ในที่สุด ขบวนรถก็แล่นมาหยุดลงที่หน้าโรงแรมพาราณสี อันเป็นโรงแรมที่ทันสมัยและดีที่สุดในนครนี้ โรงแรมนี้เป็นตึก3ชั้นใหญ่โตมาก บริการแบบตะวันตก ต้อนรับแต่คนชั้นสูงโดยเฉพาะ ค่าห้องพัก ค่าเครื่องดื่ม และอาหารแพงมาก นายสิงหนาถปูนากับมหาดเล็กของท่านมหาราชาซานุข่านอีก 3-4 คน ได้มารอคอยอยู่ที่นี่แล้ว คืนนี้ทีมฟุตบอลศิวนิมิตจะพักอยู่ที่นี่ รุ่งเช้าจึงจะเดินทางกลับนครปัตตนาโดยทางรถยนต์ องค์ซานุข่านได้ติดต่อขอเช่าห้องพักไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้จัดการโรงแรมตื่นเต้นเป็นที่สุด เท่าที่ท่านมหาราชาซานุข่านพาทีมฟุตบอลมาพักแรมอยู่ที่โรงแรมของเขา ทำให้โรงแรมมีเกียรติขึ้นมาก พอรถหยุด สิงหนาถปูนากับมหาดเล็ก พร้อมด้วยผู้จัดการโรงแรมก็รีบลงมาจากตึกใหญ่ ตรงเข้ามาเฝ้าองค์ซานุข่านที่รถพระที่นั่งหุ้มทองคำ ประชาชนเมืองพาราณสีนับจำนวนพัน ต่างเฮโลเข้ามาดูพระพักตร์ท่านมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ตำรวจช่วยกันกั้นฝูงชนไว้ และขอร้องให้ถอยออกไป องค์ซานุข่านเสด็จลงมาจากรถยนต์พระที่นั่งอย่างสง่าผ่าเผย พระองค์ประทานพระหัตถ์ขวาให้นายทรพิษพินาศผู้จัดการโรงแรมพาราณสีสัมผัสพระหัตถ์โดยปราศจากการถือพระองค์
ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับพวกเราเรียบร้อยดีหรือท่านผู้จัดการ
รับสั่งถามเป็นภาษาฮินดู นายทรพิษพินาศก้มศีรษะถวายคำนับอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยพะยะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกระหม่อมได้จัดถวายตามพระประสงค์
ขอบใจมาก
รับสั่งยิ้มยิ้มแล้วประทานธนบัตรใบละ100ปึกหนึ่งให้ผู้จัดการโรงแรม
เอาฉันให้รางวัลเธอ และสำหรับพวกบอยและเจ้าหน้าที่ของโรงแรมประเดี๋ยวฉันจะแจกรางวัล
นายทรพิษพินาศดีใจจนเนื้อเต้น เขาก้มศีรษะถวายคำนับแล้วเอื้อมมือรับธนบัตรอินเดียปึกเบ้อเริ่มมาถือไว้ เป็นพระกรุณาอย่างยิ่งพะยะค่ะ ท่านมหาราชาซานุข่านเสด็จมาที่รถโดยสารขนาดใหญ่ของพระองค์ รับสั่งให้นักฟุตบอลลงมาจากรถ บรรดานักฟุตบอลต่างทยอยทยอยกันลงมาจากรถอย่างภาคภูมิ นักหนังสือพิมพ์คนหนึ่งพาช่างภาพปราดเข้ามาหาคณะพรรคสี่สหายด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในความสามารถของพลนิกรกิมหงวนดร.ดิเรกและท่านเจ้าคุณปัจจนึก เขาแนะนำตนเองกับสี่สหายด้วยภาษาไทย เฮ้ อีนี่จานอมฤตนะนายจ๋าจานเป็นผู้แทนหนังสือพิมพ์อินเดียนิวส์ครับ อีนี่ช่างชักรูปเก่งมากๆชื่อทารุณกุมารีนายจ๋า สี่สหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกต่างยิ้มให้ผู้แทนหนังสือพิมพ์แขกที่มีหนวดเครารุ่มร่ามตามเคย ก่อนที่ใครจะพูดอะไรท่านมหาราชาซานุข่านก็เสด็จเข้ามาแล้วรับสั่งกับสี่สหายว่า
พวกเธอจะให้สัมภาษณ์เขาก็ควรจะเชิญเขาขึ้นไปคุยกันบนห้องโถงของโรงแรมดีกว่า
นายอมฤตทูลว่า ไม่เป็นไรครับอินิจานขอรบกวนเวลาวิวาทกับคนไทย 4-5 คนนี้เพียงแค่ประเดี๋ยวเดียวนะ เสียงหวนลืมตาโพลงฮะว่ายังไงนะบาบู บาบูจะวิวาทกับพวกเรา ผู้แทนหนังสือพิมพ์อินเดียนิวส์ยิ้มแห้งๆสัมภาษณ์ขอรับอาจารย์พูดผิดไปนะนายจ๋า นิกรหัวเราะ นึกว่าวิวาทฉันจะได้แจกหมากให้บาบูซะก่อน เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง ท่านมหาราชาซานุข่านรับสั่งกับคณะพรรคสี่สหายต่อไป
เมื่อสมัครใจยืนคุยกันที่หน้าโรงแรมนี้ก็ตามใจ ฉันจะพานักฟุตบอลขึ้นไปก่อนนะ แล้วตามไปที่ห้องโถง
ช่างภาพรีบถ่ายภาพองค์ซานุข่านทันที แฟลชไลท์วาบขึ้น เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งเฮือกสุดตัว ท่านมหาราชาซานุข่านเสด็จขึ้นไปบนตึก นักฟุตบอล6คนกับสิงหนาถปูนาผู้จัดการโรงแรมและมหาดเล็กต่างตามเสด็จไปด้วย นายอมฤตถือสมุดโน้ตเล็กๆไว้ในมือซ้ายและถือปากกาไว้ในมือขวา เขามองดูหน้าสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกอย่างชื่นชมแล้วเริ่มสัมภาษณ์ อินิจานอยากรู้ครับว่าทำไมถึงเตะลูกได้แรง เสียงหวนพยักหน้ากับนิกร แกช่วยบอกเขาทีสิ นายจอมทะเลนยิ้มแป้น เรามีวิธีฝึกแบบธรรมชาติบาบู แต่ก่อนเนี่ยพวกเราก็เตะฟุตบอลได้แรงตามปกติเท่ากับนักฟุตบอลทั้งหลาย ต่อมาเราพยายามคิดค้นหาวิธีเพื่อให้เตะลูกบอลไปไกลสุดสนามหรือออกไปนอกสนามด้วยวิธีธรรมชาติ เฮ้ นายอมฤตร้องขึ้นดังๆ
อีนี่พูดช้าๆนะนายจ๋าจานเพิ่งเรียนชวเลขได้ 3-4 วันเท่านั้นจดไม่ทันครับ
นิกรอดหัวเราะไม่ได้
ก็ให้ช่างภาพเขาจดสิบาบู โอ้ ช่างชักรูปจดทำอะไรหนังสือตัวเดียวอ่านไม่ออกดีแต่ชักรูปเท่านั้น อีนี่ถ่ายรูปเก่งนะนั่งถ่ายนอนถ่ายได้ทั้งนั้น
เสียงหวนพูดเสริมขึ้น นอนถ่ายไม่เลอะเทอะหมดหรอบาบู บาบูลืมตาโพลง
ถ่ายรูปครับไม่ใช่ถ่ายทอง
สีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วต่างหัวเราะครืน นิกรอธิบายต่อไปว่า
เราหัดเตะลูกมะพร้าวต่างฟุตบอล เราเตะฟุตบอลได้แรงก็เพราะเหตุนี้
นายอมฤตจดลงไปในสมุดโน้ตของเขา
และยังไงครับ
นิกรว่า
ในตอนแรกพวกเราตีนบวมไปตามกัน แต่เมื่อเคยชินเข้าเราก็จะสามารถเตะลูกมะพร้าวที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกได้อย่างสบาย หลังจากนั้นเราก็หัดเตะลูกเหล็กกลมๆขนาดลูกฟุตบอล
ผู้แทนหนังสือพิมพ์แขกลืมตาโพลง
เตะลูกเหล็ก
เขาร้องขึ้นดังๆ
ถูกแล้วบาบู
นิกรโกหกแบบหน้าตาย
เพราะเราหัดเตะลูกเหล็กพวกเราถึงเตะฟุตบอลได้แรงมากผิดมนุษย์ พอตาของฉันเตะลูกจากประตู ลูกบอลลอยละลิ้วข้ามประตูนรสิงห์และออกไปนอกสนาม บาบูคิดดูสิ ถ้าเราไม่หัดเตะลูกเหล็กต่างฟุตบอลเราจะเตะฟุตบอลได้ไกลอย่างนี้หรือ เดี๋ยวนะ อีนี้ช้าๆน้อยครับ เอาละครับต่อไปจานอยากทราบว่า ทำไมพวกท่านชูดประตูได้แม่นยำนายจ๋า ชูดไกลก็เข้า
เสียงหวนกล่าวขึ้นทันที พวกเราหัดตามวิธีธรรมชาติอีกนั่นแหละบาบู
หัดยังไงนายจ๋า
กิมหงวนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เราหาประตูบ้านมาปิดทับประตูฟุตบอลนะสิ เจาะรูไว้รูเดียวมีขนาดโตกว่าลูกฟุตบอลสัก2 เท่า และเราก็หัดซ้อมชูตประตูกัน หัดไปหัดไปจนกระทั่งเรายิงพลุบได้พลุบได้ นายอมฤตถอนหายใจยาวๆพยายามจด shorthand อย่างรวดเร็ว
อินี่จานรบกวนพวกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนายจ๋าและจานจะเขียนคำสัมภาษณ์ลงในหนังสือพิมพ์อินเดียนิวส์ฉบับพรุ่งนี้ ต่อไปนักฟุตบอลอินเดียคงจะหัดเตะลูกมะพร้าวและลูกเหล็กเหมือนอย่างพวกท่าน อ๋ออีนี่จานอยากถามอีกน้อยหนึ่งนายจ๋า ทำอะไรพวกท่านมีกำลังแข็งแรงวิ่งรอบสนามไม่เหนื่อยเลย
เสียงหวนพยักหน้ากับเจ้าคุณปัจจนึก คุณอาช่วยบอกเขาหน่อยสิครับ ท่านเจ้าคุณหัวเราะฮือฮือ
อย่าเลยวะข้าถือศีลห้ามานานแล้ว
พูดจบท่านก็ยกมือตบหลังนายพัชราภรณ์
แกบอกเขาหน่อยสิพลทำไมพวกเราถึงมีกำลังวังชาผิดมนุษย์
พลอดหัวเราะไม่ได้
<laughs> ผมก็ถือศีลเหมือนกันครับ ให้หมอมันอธิบายดีกว่า
ดร.ดิเรกยิ้มให้ผู้แทนหนังสือพิมพ์แขกแล้วกล่าวว่า
ไม่มีอะไรหรอกบาบู เรากินอาหารดีๆที่มีประโยชน์ร่างกายของเราก็แข็งแรง นักฟุตบอลเมืองไทยต้องกินไข่ไก่วันละ150ฟอง ดื่มนมสดวันละ20ลิตรกินเนื้อวัววันละกิโล โอ้
นายอมฤตร้องลั่น
อีนี้กินเนื้อวัววันละกิโลไม่ใช่คนเสียแล้วนายจ๋า หมาฝรั่งครับ
นายแพทย์หนุ่มทำคอย่นเสียงหวนพูดเสริมขึ้นว่า
เป็นความจริงบาบูพวกเรากินเนื้อวันละกิโล นอกจากนี้ยังต้องกินผักและอาหารที่มีโปรตีนเช่นปลาอีกด้วย
นายอมฤตเม้มปากแน่นจดลงไปในสมุดโน้ตของเขาโดยอาศัยแสงสว่างของไฟฟ้าที่หน้าโรงแรม
เอาล่ะครับขอบคุณมากๆพรุ่งนี้เช้าจานจะเอาหนังสือพิมพ์อินเดียนิวส์มาให้ท่านที่โรงแรม
พลว่า
ไม่ต้องหรอกบาบูเพราะพวกเราอ่านหนังสือแขกไม่ออก ไม่เป็นไรนายจ้าอ่านไม่ออกเก็บไว้เป็นที่ระลึกยังได้
และเขาก็หันมาทางนายทารุณกุมารีช่างภาพของเขา
เฮ้ชักรูปนักฟุตบอลคนไทยโว้ย
ช่างภาพขอร้องให้สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกเข้าแถวเรียงกัน เจ้าแห้วก็เลยถือโอกาสเข้าไปยืนเบ่งรวมกับคณะพรรคสี่สหายด้วย ช่างภาพได้ถ่ายภาพไว้ ต่อจากนั้นนายอมฤตกับนายทารุณกุมารีก็ลากลับ ทั้งสองเดินไปขึ้นรถจี๊ปที่จอดอยู่ริมรั้วโรงแรม คณะพรรคสี่สหายพากันเดินรวมกลุ่มไปบนโรงแรมพาราณสีด้วยความสดชื่นรื่นเริง ทีมฟุตบอลศิวนิมิตรได้เดินทางกลับนครปัตตนาในวันรุ่งขึ้น และมาถึงเมืองปัตตนาโดยสวัสดิภาพในราวเที่ยงวันนั้น ชาวเมืองปัตตนาได้มีงานสมโภชหรือฉลองชัยชนะกันทั่วเมืองเป็นเวลา3 วัน 3 คืน มีมหรสพต่างๆ มีการเลี้ยงอาหารพวกคนจนที่โรงทานหลายแห่ง ท่านมหาราชาซานุข่านทรงสละเงินถึง100,000 รูปีในการฉลองชัยชนะ ภายในวังตกแต่งประทีปโคมไฟอย่างสวยงาม คณะพรรคสี่สหายของเรากับเจ้าคุณปัจจนึกกลายเป็นมิ่งขวัญของชาวเมืองปัตตนาไปแล้ว ไม่ว่าจะย่างกรายไปทางไหน ชาวเมืองทั้งหญิงชายได้เข้ามาห้อมล้อมแสดงความยินดี คนที่ทันสมัยหน่อยก็ขอลายเซ็นไว้ เมื่อหมดงานฉลอง พลพัชราภรณ์ก็ได้รับโทรเลขด่วนจากเจ้าคุณประสิทธิ์บิดาของเขา แจ้งให้ทราบว่า คุณหญิงวาดป่วยเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบ ส่งไปผ่าตัดและรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เลยขอให้ทุกคนรีบเดินทางกลับบ้านโดยด่วน คณะพรรคสีสหายจำเป็นต้องทูลลาท่านมหาราชาซานุข่านกลับกรุงเทพทันที ท่านมหาราชาซานุข่านทรงเช่ารถไฟขบวนพิเศษให้1ขบวน และพระองค์กับเลขานุการก็พาคณะพรรคสี่สหายเดินทางโดยรถไฟจากปัตตนามุ่งตรงไปนครกาลกัตตา ที่ท่าอากาศยานนครกาลกัตตาในตอน 13 นาฬิกาวันนั้น ท่านมหาราชาซานุข่านได้ประทานเลี้ยงอาหารกลางวันคณะพรรคสี่สหายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเจ้าแห้วได้มีโอกาสนั่งร่วมโต๊ะด้วย ภายในห้องรับประทานอาหารของท่าอากาศยาน ขณะนี้ เครื่องบิน4เครื่องยนต์ของบริษัทแอร์อินเดียที่ท่านมหาราชาทรงเช่าเป็นพิเศษได้จอดเตรียมพร้อมอยู่ใต้ทางลมแล้ว การรับประทานอาหารกลางวันแบบฝรั่งได้สิ้นสุดลงในเวลา 14 นาฬิกา ท่านมหาราชาซานุข่านได้ลุกขึ้นยืน กล่าวขอบคุณสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกที่ได้เล่นฟุตบอลร่วมทีมศิวนิมิตรและได้ชัยชนะอย่างงดงาม ตอนสุดท้ายพระองค์ได้รับสั่งว่า
ฉันรู้สึกอาลัยรักสหายทุกๆคน ที่ต้องเดินทางกลับประเทศไทยด้วยความจำเป็น ซึ่งเกี่ยวกับการเจ็บไข้ของญาติผู้ใหญ่ ฉันหวังว่าในโอกาสข้างหน้า เพื่อนรักของฉันคงจะมาเที่ยวอินเดียอีก ก่อนที่เราจะจากกัน ฉันจะขอมอบของขวัญให้เพื่อนทุกคนไว้เป็นที่ระลึก
พอรับสั่งจบ พระองค์ก็ตบพระหัตถ์ขึ้น3ครั้ง สิงหนาถปูนา เลขานุการส่วนพระองค์เดินนำหน้า พาเจ้าหนุ่มฮินดูร่างใหญ่อีกคนหนึ่งเข้ามาในห้อง ทั้งสองหยุดยืนถวายคำนับท่านมหาราชาด้วยความจงรักภักดี ท่านมหาราชาซานุข่าน ทรงหยิบถุงกำมะหยี่เล็กๆ ประทานให้สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกคนละถุง
สหายรัก ในถุงนี้คือเพชรลูกขนาดต่างๆหลายเม็ด แล้วก็มรกตกับทับทิมปนกัน แต่ละเม็ดอย่างน้อยมีน้ำหนัก5 กะรัต ขอให้พวกเธอนำไปฝากภรรยาของเธอเถิด ถุงหนึ่งมีค่าประมาณล้านบาท
สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างซาบซึ้งในพระกรุณาขององค์ซานุข่านอย่างยิ่ง พลพัชราภรณ์ทูลว่า กระหม่อมกับเพื่อนๆจะไม่ลืมพระกรุณาของฝ่าพระบาทเลย ถ้ามีพระประสงค์ใดในประเทศไทยแล้วขอได้รับสั่งใช้พวกเราเถิดพะยะค่ะ ท่านมหาราชาทรงแย้มพระสวน พระองค์เสด็จเข้าไปประทับยืนข้างมหาดเล็กร่างใหญ่ ซึ่งยืนตัวตรงถือถาดไม้ที่มีกำมะหยี่สีแดงปิดถาด ของที่อยู่ในถาดคงจะมีน้ำหนักไม่น้อย เพราะมหาดเล็กร่างกำยำได้แสดงท่าทีให้เห็นว่า แขนทั้งสองข้างของเขานั้นกำลังเมื่อยล้า
สหายรักของฉัน
รับสั่งยิ้มยิ้ม
ฉันขอมอบของที่ระลึกให้อีกคนละสิ่ง มันคือทองคำขนาดลูกฟัก
โอ้โห นิกรร้องลั่น ขอให้ฝ่าบาททรงพระเจริญ ชัยโย ไม่ปรากฏว่ามีใครร้องรับชัยโย นิกรจึงยิ้มแย่ๆ ส่วนเจ้าแห้วนั่งน้ำตาไหลพราก เสียใจที่ไม่ได้รับประทานรางวัลหรือของที่ระลึกจากท่านมหาราชา องค์ซานุข่านเปิดผ้าคลุมถาดออก หยิบทองคำซึ่งมีลักษณะขนาดเท่าลูกฟักลูกหนึ่งออกมาส่งให้ด็อกเตอร์ดิเรกแล้วรับสั่งว่า
คุณหมอที่รัก ฉันให้เธอลูกใหญ่กว่าเพื่อน น้ำหนักถึง5 กิโล
ด็อกเตอร์ดิเรกยืนเซ่ออยู่สักครู่หนึ่ง แล้วเขาก็รีบตะครุบลูกฟักทองคำมาจากพระหัตถ์ ต่อจากนั้นท่านมหาราชาก็หยิบทองคำขนาดลูกฟักเล็กประทานให้เจ้าคุณปัจจนึกและสามสหายคนละลูก คณะพรรคสี่สหายนั้นยิ้มแป้นไปตามกัน แม้กระทั่งเสี่ยหงวนซึ่งเป็นมหาเศรษฐีก็ตื่นเต้นดีใจเหลือที่จะกล่าว เจ้าแห้วน้อยใจจนในที่สุดก็ร้องไห้โฮ รับประทานฝนตกไม่ทั่วฟ้ากระหม่อม กระหม่อมไม่ได้รับประทานอะไรเลย ซานุข่านทรงพระสวนลั่น
ฉันไม่ได้ใจดำถึงอย่างนั้นหรอกนายแห้ว
รับสั่งพลางล้วงกระเป๋ากางเกงข้างขวา หยิบทองคำก้อนกลมๆก้อนหนึ่งออกมาส่งให้เจ้าแห้ว
เอา ฉันให้ทองคำเธอขนาดผลส้ม เท่านี้เธอก็สบายแล้ว น้ำหนัก1 กิโลพอดี ถึงข้างในโปร่งมันก็เป็นทองคำจริง
เจ้าแห้วทำท่าทางเหมือนกับจะเป็นลมเพราะความตื่นเต้นดีใจจนเกินควร แล้วเขาก็รีบประนมมือไหว้ท่านมหาราชาและรับทองคำเท่าผลส้มเขียวหวานมาถือไว้ ทรงพระเจริญพะยะค่ะ ทีคายุโกโหตุมหาราชาซานุข่าน คราวนี้ท่านมหาราชาทรงพระสวนลั่น
<laughs> เออ อีก5 นาทีเครื่องบินก็จะออกเดินทางแล้วไปที่เครื่องบินเถอะ ฉันจะไปส่งที่เครื่องบิน ขอให้เจ้าคุณและเพื่อนๆจงภูมิใจเถิด ทางราชการได้ให้เกียรติฉันเป็นพิเศษ พวกเธอจะไม่ต้องเสียเวลาตรวจพาสปอร์ตหรือตรวจค้นเสื้อผ้าของสัมภาระที่นำติดตัวไป เจ้าหน้าที่ศุลกากรและตรวจคนเข้าเมืองเขาเห็นว่าเธอเป็นแขกผู้มีเกียรติของฉัน ไปเถอะพวกเรา กระเป๋าเสื้อผ้าของพวกเธออยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว
คณะพรรคสี่สหายพร้อมด้วยเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วต่างลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร ตามเสด็จท่านมหาราชาซานุข่านออกไปจากห้องรับประทานอาหารของท่าอากาศยาน เมื่อมาถึงเครื่องบินสี่เครื่องยนต์นักบินก็กำลังสตาร์ทเครื่องพอดี เครื่องยนต์เริ่มทำงานทีละเครื่อง ส่วนที่ท่าอากาศยานพวกเจ้าหน้าที่กรมตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากร ต่างพากันมองดูท่านมหาราชาซานุข่านอย่างชื่นชม พระองค์เป็นบุคคลสำคัญของอินเดียที่บริจาคเงินปีละหลายล้าน รัฐบาลอินเดียจึงยกย่องให้เกียรติมาก ท่านมหาราชาประทานพระหัตถ์ให้พระสหายของพระองค์สัมผัสโดยทั่วกัน หลังจากนั้นเจ้าคุณปัจจนึกก็เดินนำหน้าพาสี่สหายกับเจ้าแห้วขึ้นบันไดไปบนเครื่องบินลำมหึมาแต่มีผู้โดยสารเพียง6คนเท่านั้น เพราะท่านมหาราชาซานุข่านทรงจ้างเหมาเป็นพิเศษ ประตูเครื่องบินถูกปิดตัว ท่านมหาราชาทรงถอยออกมานอกทางบิน เจ้าหน้าที่ประจำสนามบินได้ถอนไม้หมอนสามเหลี่ยมที่ล้อหน้าออกทั้งสองข้าง นักบินบังคับเครื่องบินแบบสกายมาสเตอร์แล่นออกไปตามลานบินอย่างแช่มช้า คณะพรรคสี่สหายปรากฏตัวอยู่ตามช่องหน้าต่าง ต่างคนต่างโบกมือให้ท่านมหาราชาผู้มีน้ำพระทัยกว้างขวาง ทุกคนเต็มไปด้วยความเคารพรักท่านมหาราชาองค์นี้ สกายมาสเตอร์ของบริษัทแอร์อินเดียทวีความเร็วขึ้นทีละน้อย มันวิ่งไปตามลานบินซึ่งมีความยาวไม่น้อยกว่าครึ่งไมล์ สักครู่มันก็ลอยขึ้นสู่อากาศบ่ายโฉมหน้าไปยังพม่าและประเทศไทยอันเป็นจุดหมายปลายทาง คณะพรรคสี่สหายของเราได้เดินทางกลับบ้านแล้ว การทัศนาจรอินเดียและเนปาลทำให้ทุกคนได้รับความสุขสนุกสนาน เรื่องของท่านมหาราชาซานุข่านได้สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลย่อมล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร สูคานิกโทโอชาเอวัง สาคูน้ำกะทิอร่อยจัง หมดแล้ว ปออินทรปาลิต พุทธศักราช 2501 เรื่องราวของซานุข่านก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ